สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกมมวยปล้ำ WWE ทู เค ยี่สิบสอง ดรีมแมตช์ฝันไปไกล แบล็ควิโดว์ปะทะเอดาวอง แหมวันนี้มาเป็น ไอ้ มาเวลปะทะแคปคอมเลยครับ <laughs> ศึกสายลับสองหน้าเจอกันครับ โอ้ มาก่อนเลย จาก
Following contest is scheduled for one
มาเวล นาตาชาโรมานอฟ
making her way to the ring
หรือ แบล็กวิโดว์
from Russia, Black Widow. This is a match that folks have been clamoring for, and they are excited to finally get it.
ถ้าเอา ตามไทม์ไลน์ในหนังก็ แบล็กวิโดว์ก็ตุยเรียบร้อย สละชีวิตเพื่ออัญมณี เอามาปราบธานอส โอ้ ยิ่งใหญ่ฮะ ไม่รู้ว่า อนาคตเราจะเห็นเธอกลับมาไหม ในจักรวาลอื่นอะไรเงี้ย แต่น่าจะยากเนาะ ตัวหลักขิดไปแล้วเปิดตัวด้วยท่าพี่ ฟินบาเลอร์ซะเลย
She has been counting the weeks, the days, the minutes until this match, and she is now ready to compete.
เออ ท่า เท่ดี เจ้าของท่าโดนเรียกว่าโหนง เออจะว่าไปในเกมไอ้มาเวลปะทะแคปคอม มีภาคไหนมีแบล็กวิโดว์ไหม เฮ้ย จะว่าไปเอด้าวองด้วยดิ ที่แอดเห็นมีแต่พวกคิดเลดฟิล กิลวาเลนไทน์ แล้วก็ไอเนเมซิส
And from parts unknown,
มาแล้วครับ เอด้าวอง
Dawn Wang. The tension building for this match is so thick you can cut it with a knife. A lot of drama involved with this one.
Such an incredible journey for this woman, but she knows a win tonight will take her even further.
เป็นหวานใจ ของ ลีออน เอ ส เคเนดี คู่สร้างคู่สม มาครับ ลุยเลยศึก
And the superstar has been counted to display all the attributes needed to be the top of the women's division.
สายลับ เตะก่อนนะเปิดก่อนแล้ว เอด้าเ อาสปริงมาเปเล่
I agree with that, Michael. And no matter what success she's had, I believe there's even more untapped potential in her.
คิก เปิด ก่อนได้เปรียบ
And some superstars could allow praise to go to their head, but not her.
มามะ ทิ้งเข่าใส่แขน
She keeps focus on the task at hand.
ขึ้นมานี่ค่ะ
But she'll be contending with a woman who's had a groundswell of support as of late.
กระตุกคออุ้ย
A competitor who's gonna use that outpouring to fuel her in this fight.
มาดู จัง เอาเกี่ยวคอ ได้หู เอาอีกค่ะ กระตุก อีก
Oh, what a snapmare. Oh,
กระตุกคอนะไม่ไม่ใช่กระตุกจิตกระชากใจ
executed.
<laughs> เอาเอากำปั้นฉันไปมา
To the gut.
ทูบ
Oh, brutal forearm. She,
Oh, and soon we could be seeing a submission here.
มาโหด เอด้าใส่เป็นคาเมลคัต
Go nowhere to hide. Could be tap, tap time.
แบ็กวีโดไหวไหม
Prying apart her opponent's fingers,
เอาค่อยๆขึ้นมา ครับ
needs to find a way out of this hold.
แล้วก็สลัดทิ้งเลย ไหวอยู่ จับเหวี่ยงไป ลงดีๆไม่ชอบก็ถีบขาคู่ไปเลย
Kicked all the way to the floor.
นี่ กรรมการบอกอย่าไปซ้ำเขาบาปกรรมครับ แหมไม่ใช่ละ มาขึ้นมา หักแขน
Breaker.
เอาละเป็นแบ็กวีโดได้เปรียบ จับเวียง เอาอีกไหมเอารอบนี้ stunner ไปเลย
All the way to the floor.
นี่
Heads outside, but this one has to end in the ring.
เอาไว้ เดือดละอุ้ย ต่อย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 
Now, this is just a ruthless attack.
มันไส้
Such aggression. She anticipated that one.
เอาเตะครับ เอด้า ไม่ยอมกันเลย
Kick. Here we go.
โอ้ท่าอะไรวะเนี่ย อู้ leg drop ดี ดี ที นะ
Face first.
อู้ยเอาใหญ่ครับ มา ทำพิธี นวดนิ้วหน่อย
Oh my.
Inflicting pain at will.
แล้ว ก็ นวดหลัง
Such a tenacious assault from her. She is being merciless.
สองเด้งเลย
Stomping.
อะไรนักหนาวะแก นี่กระตุกเลย
Timing with that reversal.
แกตุยไปแล้วไม่ใช่หรอ แกเป็นผีหรือไง ยื้ยเอด้ายังกลัว <laughs> ซอมบี้ไม่กลัว กลัวยายผี นี่
Ready to show her opponent what she's got.
แบ็กวีโดขึ้นเลยครับ
She's getting herself in the zone, but she shouldn't hesitate much longer.
ขึ้นมาสิยา มามา จับเวียง นี่ถีบแล้วก็ตีลังกาเป็นเป็นไงทำได้เปล่า เอาครับนี่ตีลังกาสามสี่ตลบแล้วก็ dropkick ซับปิงขึ้นมาโอ้โห ผิวเกิน ขึ้นมานี่ค่ะอย่านอนนาน ใส่เป็นชุด ทุบให้ร่วง
Oh, brutal forearm.
ต่อเนื่อง มามะพอดีเป๊ะ Tombstone เหรอโอ้ไม่ใช่ครับโอ้โหเอาเข่าคู่ดัก โกดด้วย
She could pin her opponent right here.
หนึ่งสองสองครึ่ง
Kick out.
นับเร็วๆสิย่าเดี๋ยวเรียกเคนนาดี้มาจัดการเลย ลีออนนะ ครับ
She's looking to go top rope. That's insane.
มาไม่ตายค่ะกระโดดโอ้ยลงพื้นเต็ม เอาจับไม่โดนโดน Codebreaker
She's starting to drain a little bit.
เอ ด้าได้เปรียบต่อเนื่อง
Yeah, Cole, but at this point in the match, you still have the edge.
กระตุกขา เจ็บไหมคะ ยังไงต่อมาซาปิงเปเล่คิกอีก โอ้ผิวเกิน บีบให้ตายเลยนี่บีบให้ตุย
Aggression, just pure brutality.
มาทุบหน่อยต่อยต่อย
She's just getting worked over right now.
ต่อย
Yeah, but she can't allow this surge to frustrate her.
ต่อยแล้วก็ต บดอกสุดท้ายแรงเป็นพิเศษ
Two.
แล้วก็นี่เล่นงานแขน
Great strategy.
ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ยเดี๋ยวเรียกเดอะฮักมาจัดการ นี่หักแขน
Jumping arm breaker.
แหมมีมีการขิงผัว <laughs> เอด้าขิงลีออน เออแบ็กวิโดขิงเดอะฮัก เอายังไงอะ Backstabber
Backbreaker.
ไปไหน ยังไงต่อเตะดีกว่า
Fatigue
เตะจนเมาตีน
to her. Yeah, she is not looking good right now.
มา นี่เตะ เตะเป็นชุดก็กวาดล่าง
How many strikes can one
นอนอย่างนี้เสร็จสิ คะ
How long do we have?
มามา
That's insane.
ถ้าไม่ตาย
Corkscrew moonsault.
เป็น corkscrew moonsault นะกด
Two.
เรียบร้อยเลยโอ้โห
Tonight, that'll change your career. Here is your winner,
ศึกในครั้งนี้ครับ เป็นเอด้าวองนะ
What a moment for her
สายลับจาก จักรวาล
this victory.
Resident Evil
Yeah, she got a huge win here.
แห่งค่ายแคปคอม
That's what happens when you put in the preparation
เอาชนะแบ็กวิโดจากค่ายมาเวลไปได้
and the training.
ขอเสียงหน่อย เก่งไหมล่ะ เมียใครให้มันรู้ มีขิงนะคุณเธอ ไอ้ย่า